ยี่สิบ ปีแห่งความท้าทาย ยี่สิบ ปีแห่งความมุ่งมั่น สู่การเป็นหนึ่งในตำนานที่นักวิ่งทุกคนรอคอย นี่คือ Khon Kaen International Marathon การแข่งขันวิ่งที่พร้อมให้คุณมา battle ร่างกายและหัวใจที่แข็งแกร่ง รายการวิ่งระดับนานาชาติของจังหวัดขอนแก่นกับเส้นทางการแข่งขันที่ได้รับมาตรฐาน สัมผัสความอบอุ่นของชาวขอนแก่นที่พร้อมต้อนรับนักวิ่งทุกคน เต็มอิ่มกับอาหารครบรสที่พร้อมเสิร์ฟทุกท่านหลังเส้นชัยแน่นอน เตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาเป็นส่วนหนึ่งของรายการวิ่งที่ยิ่งใหญ่ สัมผัสประสบการณ์ที่ไม่มีวันลืม แล้วพบกันที่เส้นชัย